มากค่ะทุกคน เยอะ วันนี้เรามาอยู่ตรงนี้ที่เที่ยวตรงที่เขาจะมีเป็นเออ เป็นเขาบอกว่าวันนี้เป็นเป็นเอ่อ museum เกี่ยวกับวัด สวยมากเหมือนยังกะ เย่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  เหมือนเหมือนในรูปโปสเตอร์อะ วิวแบบในรูปโปสเตอร์เลยทุกคนสวยมากค่ะ โอ้ย อยู่ตั้งหลายปี <laughs> อยู่มาหลายปีแล้วเนี่ยเห็นไหม วิวสวยมากทุกคน แล้วก็จะไปดูเห็ดมาถึงที่สวยๆจะไปดูเห็ด <laughs> มาถึงที่สวยๆจะไปดูเห็ด โอ้ยสวยมากค่ะทุกคนวิว ดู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 วิว วิวสวยมากทุกคน สวยจริงสวยจริงจะให้ดูด้านนี้นะคะทุกคน เนี่ย ที่มังดน สวยมากๆดูต้นไม้ คือแบบว่า Yeah you see mushroom เหรอ สวยมากค่ะทุกคนดูเด้อ เราก็มาเจอเห็ด Where big or small
Two.
อ่า
Okay.
เจอเห็ดทุกคน เจอเห็ดค่ะทุกคน โอ้ยสวยมาก อันนี้ต้องหาไม้เขี่ย เพราะว่าเป็นเป็นแบบนี้หมดเลย
And this, this is another kind.
อืม อืม เจอเห็ดค่ะทุกคน เจอเห็ด <laughs>
Uh, we have not to wait too long time because after close.
Yeah yeah yeah
Huh?
แหมชัวหลุย
Uh, we can go by foot
อืม
and uh, we stay here.
วิวสวยมากค่ะทุกคนดูค่ะ สวยมากเหมือนในโปสเตอร์เลย วันนี้เราพามาชมวิว อะไรไม่รู้ เห็ดอะไรไม่รู้ เอ้ย ชมวิวค่ะทุกคนเอ้ยทุกคนเอ้ยสวยมากมากค่ะทุกคนเอ้ย ทุกคนเอ้ย สวยมากมากค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่อยู่ตรงอันนี้นะคะทุกคน
Hmm?
สองคนตายายวิวสวยมากค่ะทุกคนดูดิ คือแบบว่าเป็นตลอดทางเลย
The name is La Drève.
ละเต้ละเท่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็ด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 
La Drève. Yeah.
เห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดเห็ดเห็ดสองคนนี้เห็นเห็ดไม่ได้ค่ะ เจอเห็ด เห็ดอะไรไม่รู้ You can touch เหรอ ใหญ่เหรอโอ้แมง insect
No.
อืมเอ๊ะ many อะตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่สวยมากค่ะ วิวสวยมากค่ะทุกคน ดู แล้วก็มีเห็ดเยอะมากเลย แบบต้นไม้เป็นแบบนี้สวยมาก สวยมากๆวิวสวยมากค่ะทุกคน เดินถอยหลัง เดินถอยหลังค่ะวิวสวยมาก สวยมากๆค่ะทุกคนเยอะเลยนี่นี่นี่เห็ดเยอะมากเลยดูดิ
Mm.
เยอะมากเลยอ่ะ
Uh-huh.
กิบนี่เจอเห็ดเยอะมากเลย ดงเห็ด
Yellow inside.
แก่แล้วโอนโอนเยอะมาก ป่าเห็ดป่าเห็ดอุ้ยน่ามาหาแถวนี้แล้วเนี่ย
There are three columns.
อืมน่ามาหาเห็ดแถวนี้ <laughs> สองเจอเห็ดไม่ได้ เห็นเห็ดไม่ได้ทุกคน
Yeah, they are everywhere.
ดูนี่ อู้ยใหญ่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 วันนี้ใหญ่มากเลย อันนี้ใหญ่มากเลย นี่นี่นี่ the big one นี่ ใหญ่มากเลยเดี๋ยว
Huh?
this big the big เหรอโอ้ใหญ่มากเลยอะเห็ดอะไรอะโอ้โอ้ใหญ่มากเลย เห็ดนางฟ้า
It's the same uh, we have.
in Thailand
No, uh, neither les, les noisettes.
อืม อ๋อเออโอเค
The same.
ใหญ่มาก เห็ดเยอะมากเลย I think we have to come to look
Three, Trichodome jaunissant.
we have to come one day to come to look the mushroom here.
Ah, le tricholome jaunissant.
เห็ดมาก เยอะมากเลยตรงนี้ ป่าเห็ด ป่าเห็ดค่ะทุกคน
Ouais.
ป่าเห็ดแล้วก็ป่าสวยมาก บรรยากาศสวยมากเลย ดูดูเห็ดสวยมากค่ะทุกคนเฮ้
It's, uh,
ทุกคน
many people are here, you see.
What?
Yeah, I like to be uh, quiet in the forest, not so many people.
No, to come to look อะ
Ah, to look at I will look now.
Look a video to make a video.
Not, not, uh, not say always why, why, why you not do that, why you not do that. You have to, you have to appreciate we do now.
Ah, why? Because no, because because I stay here eight year. I the first time I come here.
Yeah, yeah, yeah. But it's good you see new thing. Yeah.
<laughs>
Not always see the same.
ชนเลย อยู่อะไรเด็ดไม่เคยจะยอม ไม่เคยจะยอมใคร ไม่เคยจะยอมใคร <laughs> ถ่ายวิวสวยมากทุกคน <laughs> คือสวยงาม สวยจริง ๆ เป็นแบบว่าเหมือนในกันในโปสเตอร์ที่เราเคยเห็นน่ะ เหมือนโปสเตอร์อะ เนี่ย ถ่ายยังไงถึงจะสวย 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 <laughs> ถ่ายแบบไหนถึงจะสวยเนี่ย มันสวยมากอะ เจอเห็ดก็ไม่ให้ถ่าย อยากถ่ายเห็ด
Oh.
เจอเห็ดก็ไม่ให้ถ่าย อยากถ่ายเห็ดก็ไม่ให้ถ่าย <laughs> นั่นเห็ดอีกแล้วนั่น
Oh.
ทุกคน
Yeah.
เยอะมากๆทุกคน เยอะมากค่ะทุกคน สวยมาก แกไม่ให้เดินฝั่งทางนี้จะได้ถ่ายแกที่แบบถ่ายคนเดียว ถ่ายคนเดียวอะ ดูดิ สวยมาก เดินไกลมาก รถจอดนู่น รถจอดไกลมาก
Museum.
รถจอดวันหนึ่งวันกิโลอะ I put the เลย กล้อง
Yeah, it's good for you to make exercise.
เฮ้ย good good you say always good good <laughs> เย็น เย็นมือต้องใส่ถุงมือ ต้องใส่ถุงมือเดิน แบบใบไม้แห้งๆเต็มเต็มทางเดินเลยอะ น้ำมูกจะมาค่ะทุกคน <laughs> มันเย็น
You see the big tree.
อ่ะ go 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 <laughs> พอเวลาเราดูเห็ดไม่ให้ดู พออย่างนี้จะมาดูต้นไม้ใหญ่ <laughs> บอกให้ไปไป ไม่ต้องดู โอเคค่ะทุกคน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ มีแต่วิวสวยๆ สวยมากทุกคนได้เห็นด้วยตาเปล่าอ่ะ เห็นด้วยตาเปล่านี่สวยมากทุกคน บอกว่าจะเห็นตาเปล่าเหมือนในโปสเตอร์ที่ต้นไม้มันชนกันอ่ะ ต้นไม้แบบเป็นวิวน่ะเห็นไหมน่ะ ต้นไม้จะเป็นอย่างนั้นอ่ะ คือมัน มันต้องถ่ายท่ายาวเนาะ ถ้าถ่ายคลิปท่ายาวอ่ะโอ้จะสวยมากเลยน่ะ จะเป็นแบบนั้นอ่ะ เราเคยเห็นเนาะในโปสเตอร์อ่ะ ที่จะเป็นต้นไม้ชนกันโอ้สวยมากค่ะทุกคนไปแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ